สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง ก็เอารูปภาพ ตุ๊กตาโมเดิร์นมาฝากนะคะ นี่นะคะ มีแต่น่ารักน่ารัก สวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ เข้ามาชมกันนะคะ มีหลายแบบหลายอย่างนะคะ ค่ะ ชมตุ๊กตาก็ฟังเพลงไปด้วยนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักเนาะ เพลงอะไรดีเนาะ ฟังนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ ชมกันค่ะ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปวนเป มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักแล้ว ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกเหลือ รักแท้ที่เคยเสาะหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคืนละเมอและไม่จริง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม น่ารักน่ารักเนี่ยนะคะ น้องตุ๊กตา น่ารักน่ารักทุกตัวเลยจ้านี่ค่ะ มีหลายอย่างนะคะ นี่น้องตุ๊กตาโมเดิร์นนะคะ ชอบแบบไหนกันล่ะคะ มีให้เลือกตั้งหลายอย่างค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดี